โอ้ย ทำดีอ่ะ เขากินเลยเหรอ โอ้โคตรดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม <laughs> เอ้า <laughs> ต่างกันแต่กลัวผีเหมือนกันด้วย <laughs>
Hello there.
ไอ้นั่นมันหัวนี่มา <laughs> แล้วก็อ่ะ คือช่างรีบลุกเถอะไม่หนาวเหรอเอาไม่ได้ตายนะ เล่าให้ฟังหน่อยสิจะได้รู้หน่อย เธอมาถูกละในฐานะสตรีมเมอร์สำรวจแต่ขอหาสคริปต์แป๊บ จิ้งจอกเยื้องกรายหางยาวฟูฟ่องข้ามตัวอักษรข้างล่างให้ไป500ตัว <laughs> ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ไล่ผีไล่ผีไล่ผีจ้าไล่ผี ฉันไม่เชื่อหรอกเฮลิบิคลีคืออะไรมันเข้าใจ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 ดูท่าคงต้องให้ท่านหางออกมาแล้วสินะ ชิปโป จะไม่ใช่สถานยาที่เขารับใช้มนุษย์นะ <laughs> หน้าเหมือนปิกาจูไงไม่รู้นะ ปิกาจูที่ทำหน้าส้นตีนส้นตีนอะ หรือที่มึงคิดว่าเป็นพูดนั่นแหละเข้าใจ เข้าใจแล้วก็ไปซะกูจะนอน ก็ผีหลอกหางกลัวแล้วคนแบบไม่แล้วคืออะไรเกมไม่ได้แปลว่าเฮลิโอบีไอ้ยี่เขียนว่าหางท่านหาง <laughs> เป็นผีที่ดุชะมัดเลยบอกแล้วไงไม่ใช่ผีเดี๋ยวมันจะกินให้หมดเลยไม่ต้องกลัวนะครับพูดเป็นงั้นแหละท่านหางก็เป็นมังสวิรัติ
Emotional damage.
ท่านหางก็เป็นมังสวิรัติโพ ไอสัตว์ กูถามจริง เจ้างั้นเจ้าหางก็อันตรายดิ แม่หนู อย่างนั้นคืออะไรฉันน่ะเป็นตัวอันตรายที่สุดต่างหาก ไอ้ไม่ทงไม่ถ่อมตัวไม่แบบว่าจะไม่อันตรายเปล่ากูอันตรายสุดแล้วไอ้เหี้ย นี่กูดูกันแล้วตลกใช่ไหมไอ้เหี้ยท่านห่างกูก็แบบเฮ้ยกูเนี่ยอันตรายสุดแล้วเว้ยแต่ว่าท่านโดนผนึกไว้ทำอะไรไม่ได้หรอกเอ้า เจ้าห่างก็จะไปด้วยใช่ไหมเขาถูกผนึกไว้ที่ห่างของฉันนะอีไม่ช้าก็เร็วฉันจะทำให้เธอถอนคำพูดนั้นซะ คุณคิดว่าฉันอยากอยู่คุณนักหรือไง ไอสัตว์เอ้ย มึงคิดว่ากูอยากอยู่กับมึงเหรอเงียบจังชักจะน่ากลัวแล้วสิตามหัวมาติดๆเลยนะ <laughs> กูรักน้อง กูชอบพูดเธอได้ยินไหมเสียงอะไรอะแปลกๆเฮลิโอบีแน่ๆแหละ พี่หลอกอีกแล้ว <laughs> มีอะไรกัน <laughs> เธอไม่ต้องกลัวนะ ไม่ได้กลัวตั้งแต่ฉันแค่ยืนไม่อยู่เท่านั้นเอง แค่กูตีไหนี่คือมารยาทกูมาเลยใช่ไหม แค่ตีไหมีมารยาทเลยเฮีย ชิจะคนไร้ประโยชน์ วันเราแต่วางท่าพอไม่ทันระวังพวกเราก็ตกหลุมพรางมาด้วยกันใครกันที่ไร้ประโยชน์ ไอ้เฮียกู หมดคำจะพูดเลยเฮีย กูสงสารน้องจับใจเลยเฮียฉันไม่ได้ใช้เส้นสายเพื่อตำแหน่งนะ รู้จ้ะรู้เธอไม่ได้อยากทำงานที่นี่ด้วยซ้ำเอ๊ะน้ำเสียงไม่เหมือนท่านเลยนะใจบื้อเห็นอยู่เป็นตัวปลอม หลังจากจบปฏิบัติคืนนี้โหจะถูกไล่ออกถึงคอมมิชชั่นงานที่ไม่เหมาะกับเธอจริงเหรอจริงเหรอแบบนี้ไม่ต้องยื่นใบลาออกแล้วสิ นี่มัน เดี๋ยวฉันขอคลายไม่ได้ไหม อุ้มเลยอุ้มน้องขึ้นมาซะอีนี่อีกแล้ว <laughs> อีนี่หาเรื่องอีกแล้วแน่ๆ ไหนดูซิคนในโพสต์มีใครตอบบ้างใจไม่ถึงอยากเข้า ถ้าฉันเจอผีในตอกออรัมด้วย ไม่รู้เลยใคร พัฟโกตเนื้อแน่นการหลบหนีของท่านไปหรูงั้นเหรอ น่าแปลกตรงไหนถ้ามังกรก็หนีอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอ <laughs> จริง
なんで奴ら一緒に
อ่ะเดี๋ยว
言っておる。
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอสัตว์รู้เลยใครเฮลิโอบิพวกเขากำลังเรียกให้เราไปเล่นด้วยกัน
あんな
ใหญ่บื้อพวกเขาหลอกเธอต่างหาก
お前を捕まえて
คนจะมาจับเธอกลับไปแง่
としてるん
ไอ้เหี้ยไปหรูโดนสิงจริงด้วยพวกเรามาเล่นเกมกันดีกว่าย้ายพวกเขาจับได้ วิ่ง <laughs> ผี นายพูดก็มีเหตุผลนะนั่นสินั่นสิถ้าเธอหิวฉันจะเสกเบอร์รี่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเสกเลยเสกเลย
今は
ตอนนี้ยังไม่ได้หรอกพวกเรามาเล่นเกมกันก่อนไหมคนที่ใส่พวกดีไม่ได้พวกดีหรือเปล่า
なら
<laughs> เอาสิรออะไรอยู่ล่ะวิ่งเลย เฮ้ยจะได้วิ่งเลยจังวะ หยุดรอกูแท้ๆปิดประตูไปหนึ่งแล้วบานหนึ่ง อ้าวเฮ้ย ยังไม่วิ่งกลับเลยด้วย <laughs> ไอ้ยังวิ่งกลับเลยด้วยก็ด่า นักแสดงที่เล่นเป็นท่านไปหรูเป็นใครมาจากไหนกัน <laughs> สุดสยองสัตว์ประหลาดต่างดาวแยกร่างได้ <laughs> อย่างนี้นี่เองมันคือปรากฏการณ์มิติแห่งการอวกาศเรื่องสะเทือนขวัญดีกว่า <laughs> ชอบ สวัสดีชาวโลก <laughs> เจอคนแปลกๆที่ชวนเล่นหมากรุกบ้างไหมบันทึกการเห็นผีสุดสะพรึงช่วงนี้มีคนแปลกๆที่เรียกตัวเองว่าผีหมากรุก <laughs> จะว่าไปแล้วคนพวกนี้อ่อนจังนะหมากรุกไม่ได้เล่นกันแบบนี้สักหน่อย ใช่นะมันถ้วยน้ำชาเพื่อน อ้าวที่แท้เป็นการไขปริศนางั้นเหรอ ฉันก็ใจผิดสินะ หรือว่าจริงๆแล้วฉันเป็นผีปริศนากันแน่ <laughs> ไอสัตว์เนี่ยตัวเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไร หน่อยแน่ปริศนาที่ฉันใช้สมองทั้งหมดคิดค้นขึ้นมานั้นถูกเจ้ากระจอก อย่างเธอแก้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอเจ้าบ้าเชื่อฉันเถอะว่ามันยากมากๆจริงๆนะ มึงเชื่อกูเถอะว่ามันยากจริงๆ <laughs> จากการ เรื่องสะเทือนขวัญตะลึงตัวตนที่แท้จริงของผีหมากรุกสุดแปลกก็คือ แล้วคือเฮียอะไร อีสปอร์ตกลายเป็นเทรนด์ในอนาคตเกมดิจิตอลกลายเป็นความจริง <laughs> ไอ้สัส <laughs> ไอ้กูชอบเรื่องลี้ลับน่ารู้สุดละไอ้เชี่ยมันดียังไงไม่รู้แต่ว่าผมชอบเฉยเลยเว้ยคือไม่รู้ความหมายนะแต่อ่านแล้วแบบเอ้ยชอบอ่ะ <laughs> ฉันว่าเรือผีสิงเนี่ยนะน่าจะหาเจอไม่ได้ง่ายๆหรอกนะงั้นเราแยกไปค้นหาแล้วกันในหนังสยองขวัญนะสิ่งที่ห้ามทำมากที่สุดก็คือการแยกไปตามค้นหานี่แหละ
นายใครขอความช่วยเหลือวะ วันนี้ฉันไปทำงานสายตามปกติ <laughs> แล้วเพราะว่าทุกคนดูแปลกมาก พิกัดคือฝ่ายที่ไม่สะดวกเปิดเผยชื่อ
แปลกกว่านั้นก็คือตอนที่ฉันกำลังจู่ๆก็ได้ไปเจอกับท่านผู้พยากรณ์สูงสุดเข้าให้เธอแค่บอกให้ฉันมาสายตามปกติต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายที่ไม่สะดวกเปิดเผยชื่อนี้นะสายน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล
Yeah, boy.
มึงใครเนี่ยถึงขั้นเขียนว่าท่านผู้พยากรณ์สูงสุดแล้วยังจะไม่สะดวกเปิดเผยว่าฝ่ายไหนอีกเหรอ <laughs> ผู้ใช้5 5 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 ทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดยกเว้นคุณหรือไม่ก็คุณนั่นแหละที่โดนผลกระทบจากวิญญาณร้ายส่วนคนอื่นปกติ <laughs> ฮะอะไรฉันทำไม
静寂。
เธออีกแล้ว
またお前か。
เห็นกดแค่ลมผ่านเข้าหูหรือไงฮะ
お前が部外者を連れ込んだの。
กูอีกแล้ว
お前いる規則を無視する気か。
<laughs> ยิ้มแบบเจือนๆ กูแน่ๆกูอีกแล้ว
お前はクビだ。
เย้กูได้ลาออกแล้วจ้า <laughs> ดีใจสัตว์ได้ออกสักที ฟินจนหยุดไม่อยู่ อ๋อโอเค <laughs> ลืมไปเลยต้องเขียนข่าวเรื่องลี้ลับน่ารู้ อัปเดตอัลกอริทึมการพยากรณ์งานกองท่วมหัวดีไวคอมมิชชั่นอีกแล้ว ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละทุกคนรีบไปดูยอดแฟนคลับของเรากันเถอะฉันนี่จะลอยอยู่แล้วเธอลอยไปแล้วเธอลอยไปแล้วเธอลอยไปแล้ว
Yeah.
<laughs> เดี๋ยว อย่าว่างั้นนี้เลยนะแถวๆบ้านฉันเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่เสียงอาจจะเบากว่านิดหน่อยนะอย่างน้อยฉันก็นอนหลับได้เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม ภรรยาที่เสียไปนานแล้วของเพื่อนบ้านเหมือนจะกลับมาล่ะ <laughs> เพื่อนบ้านของฉันเนี่ยเป็นมนุษย์จิ้งจอกพ่อไม้ชื่อว่าเวนหยวนพอฉันได้เจอเขาตอนเย็นก็ถามว่าช่วงนี้ทำอะไรเขาบอกว่าภรรยาของเขากลับมาแล้ว
ตื่นตูมไปได้บางทีตอนที่ต่อสู้เขาอาจจะยังไม่ตายแล้วถูกส่งกลับมาก็ได้นะ30 ปีนะไอสัตว์เจ้าไวร้ายแห่งจักรวาล <laughs> กลางคืนทำไมไม่หลับไม่นอนไปแอบเท่ามองคนข้างอื่นทำไมเนี่ย <laughs> อรุณสวัสดิ์สายันสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์อ๋อนี่ทูแมนโชว์ใช่ไหม อ๋อมาเป็นวิญญาณเลยเชี่ยไอ้เฮียนี่มันหลอกตัวเอง พวกเธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอคิดว่าฉันโง่จะดูไม่ออกเหรอทำไมพวกมึงต้องเข้ามาเปิดโปงด้วยไอ้สัตว์กูมาจับผีไอ้เหี้ย กูนี่ Ghostbuster ปล่อยให้ริโอบิกับจับแม่งเลยแซด เมื่อกี้จะเข้าใจความรู้สึกของเผ่าเดียวกันเลยเหรอหรือพวกเธอยังเด็ก ไอ้สัตว์กูยังซิงแล้วมันคุยอะไรไปล่ะ แม่งพูดงี้เหรอฮะ เก็บซะพูดมากนี่ มาเนี่ยช่วงที่หายสุดแล้ว <coughs> ภรรยาหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ <laughs> คิดให้ดีก็แสยอง <laughs> ไอ้สัตว์รู้หน้าไม่รู้ใจคนชิดใกล้ร้ายที่สุดภรรยาหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ถ้าไม่คิดได้ดีก็แสนสยอง <laughs> เอานี่แหละเหี้ย โคตรเหยียบย่ำความรู้สึกเลยเหี้ยตอนเนี้ย กูอะทำไปเถอะ โอเคตอนนี้สงสัยคือเซรัส อ้าวไอ้เชี่ยยอมรับกันเป็นตัวร้ายที่ดีนะยอมรับง่ายๆเลย <laughs> ฮะเดี๋ยว นะ
実は
จริงๆแล้วเจ้าหางถูกฉันเก็บไว้ในนี้
尻尾は私がここに収容してるの。
<laughs> กูกะ ไม่ใช่กะไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวในบอกแตกสลายไปแล้วไงมาอยู่กับกู ไอ้เหี้ย โลกแห่งคนเหลี่ยมไอ้สัตว์ รักษาง่ายดีเนาะ ก็แค่ให้แดกตัวที่มันมีอยู่ <laughs> ไอ้เชี่ยมึงง่ายไปแล้ว ฉันจะไปคราวหน้าละกันเดี๋ยวพร้อมอะไรค่อยเรียกฉันไอ้เหี้ยไม่มีบ่นด้วยไอ้สัตว์ไหนดิ เถียว <laughs> ไอ้สัตว์ มึงก็เกิน คุณคือคนที่จะจากไปคราวนี้สินะ
どうしてここに？
หา <laughs> กูว่าแล้ว
みんな私から離れてく。
ทุกคนทิ้งฉันไปฉันจะทำยังไงดีฉันไม่อยากอยู่คนเดียว
どうすればいいの？
อ้าว ว้าว <laughs> กูคุมท่านห่างได้ด้วย เอ้ยดิแหว เงินนี่เงินเงินเงินนี่ชัดหน้าได้เหี้ยโคตรเท่เลย พุ่งได้ด้วยแล้วก็เงิน <laughs> พ่อกับแม่ไม่ควรทิ้งลูกไว้คนเดียวเลย ไอ้เหี้ยมึงสิงกันดีวะ พวกเขาถูกสิงร่างแล้วบังคับพากลับมาใช่ไหม
力ずくで連れてきたんでしょ。
แบบนี้ไม่เรียกว่ากลับมาสักหน่อย <laughs> การผ่าตัดของเจ้าหาง
戻ってきてなんか。尻尾の手術大成
あの泣き虫が隊長になった。
โอ้ ตอนนี้ยากิกลายเป็นหัวหน้าทีมแล้วเหรอเก่งเหมือนกันนะเนี่ย มันต้องมีไอหางมันต้องมีไม่มีมันไม่หนุก ไอเชี่ยแม่งขังเป็นนกเลยสัตว์ ไอเชี่ยมึงทำกับเฮลิโอบีเหรอแม่งขังเป็นนกเลย